มงคลเมเจอร์ ภูมิใจเสนอ หน่วยพิฆาตระห่ำกู้โลก ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร ภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างจากเรื่องจริงของวีรกรรมที่หาญกล้า ก่อนที่พ่อของฉันจะเสีย ท่านบอกว่าสิ่งที่ยากที่สุดของการแก่ตัวลง คือมันยากที่จะปกป้องสิ่งสำคัญอย่างเช่น เกียรติยศ อิสรภาพ ความยุติธรรม และครอบครัว เหล่านั้นคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
โอ้ยคือเรือมองเถอะดิ โอ้ยคือเรือมองเถอะเอ้ย โอ้หัวหน้าเพิ่นหมู่บ่นี่ มองมาก ปลาก็บ่ถือคือเก่าครับเหลือแต่ปลาหมกแปดสองตัว ยานมากันไปเรื่อยๆ มองสิบ โอ้ย มองสิบขาดครับ เอ้ยแดดก็ออกสายแล้วพี่น้องเอ้ยข่าย เห็ดน้ำมองสิบแปดของ เลือกอะโอ้ย เขาก็มองคักเลย มือ อู้ ปลากำครับปลากำ โอ้ยคือโอ้ย โอ้ยคือเรือมองเลยดิ โอ้ยคือเรือมองเลยโอ้ย โอ้ เอ้ยคือเรือมองเถอะดิคือเรือมองเถอะดิ ปาด หืมคือแม่นมันล่างหนาพี่น้องเลย <laughs> ใครเนี่ยแต่ มันเอ็นหน่อยมันหอดีครับ อ้าวมองสิบเอ็ดเบียกเลยป่ะ มองสิบขาด โอ้ มึงแน่น่ะ ทั้งอุ้มทั้งขาดมันก็ดี คือแหน่พี่น้องเลยเนี่ยโอ้ใส่ไงเติบอยู่ครับ ใส่ สองโลมีแหล้ว <coughs> อาศัยกามันสิหลอดมองขาดนี่แหละเนาะ บ่ได้เอาแยงมานำเลย โอ้ตัว บ่เห็นมันถือจักเทื่อนี่แล้วไผสิ อากาศก็เริ่มอุ่นครับแสดงว่ามันกำลังสิเริ่มถือ เราต้องเว้าเผื่อเจ้าของไว้ก่อน มันเต้นดีครับมันเต้นดี โอ้ย บ่ได้เอาแยงมานำพี่น้องเอ้ยคือว่ามันสิถือเซฟตี้เพิ่นเอามานำ งักคอแล้วไว้ <coughs> นี่แต่ขาด มองสิขาดครับ พอของใหญ่แล้วมอกันเลย ตายแล้ว เหลือก็มีตะกอมา ตัวเดียวหรือว่าสุดเลย ปลานั่งขลาดขึ้นมากเลย บอกครูเอาเลยเนี่ย สุดสิมาซื้อ เอาแต้มหนึ่งครับใส่ไงเติบ เสร็จสิ้นภารกิจครับสรุปผลงานมื้อนี้ก็ เห็นปลามองแปดสามตัวปลามองสิบตัวหนึ่งครับปลามองสิบให้ไหลเลยครับ เกินเกินใส่นะครับประมาณสิอยู่ประมาณสองโลนะครับปลาตัวนี้ บึ้มบาดเดียวเลยครับยามมาไกลๆแล้วโอ้ นี่แหละครับ ปลากำปลากาแม่น้ำโขงครับปลาเพี้ย หลายสื่อครับก้อยแซ่บครับช่วงนี้ บรรยากาศ หนาวๆเริ่ม จางหายไปครับกำลังเริ่มมีแสงแดดออกมาพ่อแม่พี่น้องในทั้งแม่น้ำโขงมุกดาหาร มื้อนี้บ่ต่ำก็คือสิ ฝากตอนก็แล้วกันครับมื้อนี้ ปลากำปลาพวกปลาเนี่ยกำลังมาฟังเบิ่งเรื่อยๆครับถ้าฟังเบิ่งก็บ่ต่ำเนาะ เมื่อวานนี่ก็เห็นน้อยนึงครับ วันนี้ก็โอเคครับวันนี้ก็ใส่เกินโตนะครับ ปลาโมงสิบ เนาะ จังใดก็คลิปนี้บ่ตามก็ขอลาไปสำนี้ครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนครับ ลำลำเรื่อยๆครับ จากใจทีมงานนาเวงเกอินดี้ครับ คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาสิ่งนั้นครับ รอฟังแล้วกันไปเรื่อยๆครับลาไปก่อนครับคลิปนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับขอบคุณครับสำบายดี